หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปตะเน มิคะทาเย ตัตตระโข ภควา ปัญจะวะ วัคคิเย ภิกขู อามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัปพะชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุ กามัน กามสุขัน นิลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อนัตถสัญหิโต โยจายัง อัตตะกิละ มะถานุโภโค ทุกโข อะนะริโย อนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกะระณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมสัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค สัต อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมะ มนุ มนัสสุปายา สาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโค ทุกโขยัมปิฉังนะ ละภติตัมปิทุกขังสักขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันตาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิตา นันทิลาคะสหคตาตัตตละตัตตลาภินันทินีเสยยะถีทางกามตัณหาภภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิลาคะนิโรโธจาโคปตินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเว ปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขะทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีตันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกี วัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตุสู อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวะทา ทวาทะสาการัง ยถาภูตัง ญาณหัตทัสสนัง นะวิสุ สุวิสุทธัง อโหสิ เนวะ เนวะตาวะ เนวะตาวาหัง ภิกขเวสะ เทวะเกโลเกสมาละเกสะธัมมะเก สัสสะมะนะธัมมะนิยาปะชาสะสะเทวนุ สะเทวนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจายาสิงจะยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทะสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อะถาหังภิก อะถาหังภิกขเวสะ สเทวะเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสะมนะ ธัมมะนิยาปะชะปะชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัน นันทิธานิ ปุนัพพโวติอิทะมะโวจะภะคะวาอัตต มานาปัญจวัคคียาภิกขูภะคะวะโตภาภาสิตังอภินันทุงอภิ อิมัน อิมัสสะมินจะปะนะเวยากะละนะ กะละนัสมิง พัญญมาเนอายัตมะ มะโตโกนทัญญัสสะวิลิชังวีตะมะลังธัม มะจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุ ทะยะ ทะยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปะวันติเตจะภะคะวะตาธัมมะจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภารานาสิยังสิอิสิปะตะเนมิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักขังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมะเนนะวาธัมมาธัมมะเนนะทะวาเทเวนะวามาเลนะวาธัมมุนะนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ดุสิตาเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเตเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมารตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปะละ นิมมิตวสวัตตี เทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะละนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียัง อิสิปตะเนมิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักขัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยังสมะเนนะวาธัมมะธัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวา ธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุตเตมุหุตเตนะ ยาวะธัมมะโลกาสัทโธอัพภุ คัจฉิอะยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัพสัมปะกัมปิสัมปะเวติ อัปปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิ จติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะตะโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโญอัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโญติอิติ อิติหิทังอายัสมะโตโกณฑัญญัสสะอัญญาโกณฑัญโต โกณฑัญโญเตวะนามังอโหสีติ